ครับกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องอำพล channel วันนี้ บังเอิญปู่ จะมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง ไม่ใช่เรื่องความฝัน แต่เป็นเรื่องจริง มันเหตุเกิดขึ้น ปู่ก็งงเหมือนกันว่าเหตุการณ์แบบนี้ สาธุสิบนิ้วของปู่ ถ้าหากปู่พูดเท็จก็ขอให้มีอันเป็นไป เอ่อเมื่อวาน ปู่ได้ไปทำธุระ แต่เช้า ไปที่อำเภอจตุ หลังจากนั้นประมาณ เที่ยงกว่า ประมาณเที่ยงกว่า น่าจะจำไม่ผิดประมาณ เที่ยงสี่สิบกว่านาทีนี่แหละปู่ขับรถมา เส้นทางจากร้อยเอ็ด มุ่งหน้า ไปทางอำเภอพนมไพร ปู่ก็ขับรถมา แดดก็เปรี้ยงเปรี้ยง มาถึงในช่วงระหว่าง ตรงนั้นยังไม่ถึง สถานที่เขาขายอาหารป่านะ มันอยู่ไกลมากตรงนั้นรู้สึกว่ามันจะไม่มีบ้านคน จะไม่มีบ้านคน ปู่ก็ขับรถมา ที่ปู่ได้ไปอำเภอจตุรพักษ์พิมานนั้น ปู่ว่าจะ นำไป สอบถามเรื่องตัวเลข ในป่าช้าร้างที่เขาตั้งสำนักสงฆ์ แต่พอบังเอิญปู่ไป ด้วยความตั้งใจ พอไปถึง ป่าช้าที่ ที่เขาตั้งสำนักสงฆ์เป็นป่าช้าร้างเขาไม่ทำประโยชน์แล้วเขาเลยตั้งสำนักสงฆ์ไว้ ทีนี้ ปู่ไปเขาก็ กำลังจะเทคอนกรีต เขาเอา ก้อนดิน ไปเททับคอนกรีตเพื่อจะเคลียร์แล้วก็ปิด ช่องไหลทาง ปู่ก็เลยเข้าไปในที่พักสงฆ์ที่ป่าช้านั้นไม่ได้ ปู่ก็เลย ทำยังไงเนาะถึงจะเข้าไปได้ ปู่ก็ซื้อ คาราบาวไป ห้าขวดเครื่องดื่มชูกำลังว่าจะไปถวายพระอาจารย์ ทีนี้เมื่อเข้าไม่ได้ ขนมอีกสองห่อ ทีนี้เข้าไปไม่ได้ ปู่ก็เลยตัดสินใจ เลี้ยวรถกลับ พอกลับมาปู่ก็ ขับมาเรื่อยๆตามเลาะมาตามหมู่บ้าน พอมาถึงทุ่งนาแห่งหนึ่งก็มีคนแก่แก แกเลี้ยงควายประมาณสี่ห้าตัว ปู่ก็เห็นแก คนแก่นะอายุน่าจะประมาณสักหกสิบกว่าเนี่ยตัวดำๆเตี้ยๆปู่ก็ขับรถเลยผ่านเนี่ยแหละ ปู่ก็ต้องถอยรถกลับ พอเขากลับแล้วก็มาถึงตัว พ่อที่แกเลี้ยงควายเลยกดกระจกลงเลยเรียกแกมาว่าพ่อพ่อ เอาขนมมาเครื่องดื่มไปไปกินนะ อืมแกก็ขอบคุณแกก็ให้พรปู่ ปู่ก็ยกมือไหว้แล้วก็คุยกันนิดหน่อยปู่ก็เดินทางต่อไป ปู่ก็ขับมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงเหตุการณ์ที่ปู่ไม่คาดคิด ข้างทางถนนดำ ตอนแรกปู่ไม่ได้สนใจ อายุของท่าน ผอมนะ ตัวของท่านผอมโซ อายุน่าจะประมาณเจ็ดสิบกว่า แต่แข็งแรง แต่แข็งแรง แกใส่ชุดขาวแต่ไม่ขาวเหมือนเหมือนคนจำศีลนะ เป็นผ้าขาว ไอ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 แถบข้างล่างมันจะเป็นแบบสีทอง แล้วบนศีรษะแกก็โพกหัวเป็นผ้าขาวแต่แถบ นึกนึกนึกได้ไหมแถบ แถบผ้าทั้งหมดอ่ะมันจะเป็นแบบสีทองติดแกก็พัน ไม่มีรองเท้าใส่มือหนึ่งแกถือถุง แล้วก็มียอดผัก ปู่ก็ไม่ได้สนใจปู่ก็ขับรถผ่านปู่ก็มองกระจกหลังกระจกข้างเอ๊ะ แดดร้อนๆปู่ก็นึกขึ้นได้ว่าปู่มีขนมกับเครื่องดื่ม ปู่ผ่านไปประมาณสักร้อยกว่าเมตรนี่แหละปู่ก็เลย จอดรถแล้วก็ถอยถอยรถถอยมา ถอยมาหา ตาปะขาวคนนั้นน่ะ พอมาถึงตัวแกก็จอดรถ กดกระจกลงยกมือไหว้ พ่อ ผมถวายน้ำเครื่องดื่มแดดร้อนๆเย็นๆพ่อข้ามมาเอา แกก็ข้ามมา ปู่ก็เลยเอา คาราบาวสามขวด มอบให้มอบให้แกให้พ่อคนใส่ชุดขาว พ่อใส่ชุดขาวแกก็บอกว่านี่ผักสะเดานะ แกก็มอบให้ พอแกมอบให้ ท่านผู้ชมรู้ไหมว่า แกพูดอะไรกับปู่ แกบอกว่า ให้ร่ำให้รวยนะ เมื่อคืน พ่อไปนอนอยู่ต้นไม้ แห่งหนึ่ง เขามาบอกเลข กับพ่อว่า งวดนี้ สองเจ็ด กับสี่ศูนย์ สองเจ็ดกับสี่ศูนย์ แกก็บอกปู่แกก็อวยพรให้ปู่ ว่าให้ร่ำให้รวยนะ เพราะว่า เป็นของเทวดา ผักนี้ก็เอาไปกิน ปู่ก็เลยเสร็จสิ้นปู่ก็เลยขับรถมาพอขับรถมาตาก็มองกระจกหลัง พอห่างมาประมาณสัก แปดสิบเจ็ดสิบ เมตรนี่แหละมอง ที่แกเดินตากแดดตากลมนะอันตรธานหายไปเลย หายไปเลย แต่ปู่รู้อยู่ว่าสถานที่ตรงนั้นมันไม่มีป่า มันไม่มีหญ้าคาข้างทางมันเป็นถนน ทุ่งนาแต่แกหายไป จากไอ้กระจกมองหลัง หายสลายไปเลย ปู่ก็เริ่มคิด คิดคนหนึ่งขับรถด้วยคิดด้วยเอ เลขตัวนี้ แล้วผักนี้มันก็ ก็คิด ก็ขับรถมาตลอดทาง แล้วก็คิดถึงตรงนี้เหมือนกัน แกบอกเลขสองเจ็ด กับสี่ศูนย์หาซื้อให้ได้นะแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวย ปู่ก็เลยมาคิดว่าที่ปู่จะตั้งใจไปป่าช้าร้างกับสำนักสงฆ์นั้นเตรียมน้ำนี่จะไปถวายแต่ไปไม่ถึง ปู่ก็เลยคิดว่าหรือเจ้าที่เจ้าทางทางนู้น อันนี้พูดแต่ปู่นะอืม ท่านจะจำแลงมาปรากฏกายอยู่ที่นี่ ไม่ให้ปู่เสียความตั้งใจหรืออะไรปู่คิดไปคนเดียว เออ ปู่คิดไปคนเดียว ปู่ก็เลยว่า เพราะว่าปู่ตั้งใจจริงๆลุกไปแต่เช้าเลย ว่าจะไปที่ป่าช้าสำนักสงฆ์แห่งนี้แต่พอมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ปู่ก็เลยว่าหรือปู่ก็มั่นใจว่า ทางนู้นน่ะ หรืออาจจะเป็นลูกเทวดาเขาจำแรงมาเลยคิดว่ายังมีอยู่เลย หรืออาจจะมีเราก็ไม่รู้ อืมคำว่าปาฏิหาริย์มันเกิดขึ้นได้ ปู่ก็ยกมือโมทนาสาธุ พอตกตอนปู่ก็กลับมาถึง ปู่ก็นั่งคิด อืม ถ้าจะคุย ก็คิดอยู่นะ ก็คิดถึง จะเล่าบอกใครดีนะ ก็เลยไม่เล่าบอก พอดี ได้โอกาส อืมอำพลโทรมาก็เลยได้เผยตัวนี้ให้ฟัง เป็นเรื่องจริงเนี่ยสิบนิ้วของปู่ เป็นหลักประกันเลย ไม่ได้ มโนไม่ได้อะไรขึ้น นี่สำหรับเหตุการณ์กับปู่เอง ปู่เห็นเองแล้วปู่ก็อันนั้นเองปู่ก็เลย แต่ ท่านบอกเลขสองเจ็ดกับสี่ศูนย์ ท่านก็บอกกับปู่ว่าซื้อให้ได้ ท่านก็บอกกับปู่ให้รวยนะให้รวยรวย แต่แกไม่มองหน้าหน้าตาแกแบบ หน้าตาแหลมๆหน่อย ผิวขาวเหลือง แต่ถ้าเป็นคนผ้าขาวนุ่งขาวตาผ้าขาวเดิน ก็ไม่น่าจะใช่เพราะไม่มี สัมภาระอะไรเลย มีแต่ชุดขาวกับผ้าโพกหัวสีขาวแล้วก็ไม่ใส่รองเท้าแล้วก็เดิน นั่นแหละ ปู่ก็เลย มานั่งคิด แล้วก็คิดคิดแล้วคิดอีกว่า มีความปิติยินดี ที่ท่านมาบอกตัวเลข เพื่อนำไป เป็นแนวทางในวันที่สิบหกสิงหาคมหกแปด ปู่ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นผลดี เรื่องจริงนะไม่ได้นอนฝัน และก็ไม่ได้มโน เนี่ยสิบนิ้วปู่สาบานได้เป็นเรื่องจริง เพราะฉะนั้นขอให้ เอฟ ซี ช่องอำพล channel และก็ท่านผู้ชม นำไปพินิจพิจารณาว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นจริงไหมหรือว่าปู่ตาฝาดหรืออะไรแต่ปู่รับประกันตัวว่าปู่ไม่ได้ตาฝาด ปู่ก็มองกระจกหลัง ห่างไปประมาณ แปดสิบกว่าเมตร ก็หายอันตรธานไปเลยปู่ก็เลยคิดว่า น่าจะเป็นเรื่องที่แปลก ที่เกิดขึ้นกับตัวของปู่ ก็เลยได้โอกาสดีช่องอำพลก็โทรมาก็เลยได้บอกเล่าตัวนี้ ก็เลยได้ มาบอก เอฟ ซี และท่านผู้ชมได้รับทราบกัน หรือ
ว่า เป็นเรื่องที่
เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก
ปาฏิหาริย์เนาะผม
เหมือนปาฏิหาริย์
ซึ่งน้อยคนนะที่จะได้ประสบพบเจอเรื่องราว
เพราะว่า นั่นแหละ ดูดิ
แบบ
ขนลุกเลยเนี่ย
ลี้ลับเหนือธรรมชาติแบบนี้เนาะผม
เออ นั่นแหละ
ผมฟังผมยังขนลุกเลย
แล้วแกก็บอกเลยนะสองเจ็ดกับสี่ศูนย์
โอ้โห
บอกด้วยนะสองเจ็ดกับสี่ศูนย์ แกย้ำเลยนะ
อืม
สองเจ็ดกับสี่ศูนย์ให้รวยๆนะผักก็เอาไปกิน ผักยังอยู่ที่บ้านเลยผักสะเดา
เหนือธรรมชาติเนาะปู่
นั่นแหละ อืมนั่นแหละ
ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ น่าจะเป็นตัวเลขนำโชคให้ทุกคนไปได้ปลดหนี้ปลดสินร่ำร่ำรวยๆกัน
อ่า
นะครับต้องขอขอบขอบพระคุณปู่อัคราพาเฮงมากๆเลยที่มาเล่า เรื่องราวอันลี้ลับซึ่ง เป็นเรื่องที่แปลกมากครั้งแรกเลยที่ช่องอำพลได้รับชมและรับฟังจากปู่อัครา
เมื่อวานนี่นะเมื่อเมื่อวานนี้เองนะ
เมื่อวาน
เมื่อวานเพราะว่าปูไปที่ป่าช้าว่าจะไป ตามตัวเลขทีนี้มันเข้าป่าช้าไม่ได้
อืม
เขาเทดินกลบถนนก็เลยต้องกลับ ก็เลยปูก็เลยคิดว่า หรือเจ้าที่ทางนู้นตามมาวันแต่วันนี้ก็เลยได้ไป
น่าจะใช่
เออ
น่าจะเป็นปู่ชีปะขาว
นั่นก็ไม่รู้ นั่นนะ
วันนี้ก็ ถือว่าโชคดีมากๆนะครับที่ปู่มาเล่าเรื่องราว ที่ต้องบอกเลยว่าน้อยคนที่จะได้ยินและได้สัมผัส เรื่องแบบนี้ผมก็เพิ่งครั้งแรกนะครับที่ปู่เล่าให้ฟังแล้วก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรก ก็เป็นตัวเลขที่สวยมากนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับท้ายสุดนี้ก็อยากให้ปู่อัคราพาเฮงนะครับ อวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยให้มีโชคมีลาภ
สาธุสาธุสาธุ ถ้ากรรมเก่าผู้ขา หรือปู่ตาชีปะขาว จะเป็นผีก็ดีจะเป็นเทวดาก็ดีหรือจะเป็นอะไรก็ดี ที่บุญสัมพันธ์กัน ก็ขอให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แล้วก็นำไปพินิจพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น สำหรับสิบนิ้วของปู่ ปู่กล่าวไว้ตรงนี้ว่าเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับปู่เมื่อวาน เป็นเรื่องจริง ปู่ไม่ได้มโนไม่ได้สร้างเรื่อง ถ้าปู่สร้างเรื่องหรือปู่มโน สามวันเจ็ดวันให้ปู่มีอันเป็นไปปู่ยืนยันตรงนี้ เพราะฉะนั้นขอให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดี ปู่ขอกราบสวัสดีครับ
นะครับฝากอีกนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ กดแชร์แล้วก็ที่สำคัญกดติดตามนะครับช่องของ ปู่อัคราพาเฮงนะครับซึ่งปู่ก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้อำพล channel นะครับพร้อมปู่อัคราพาเฮงนะครับต้องกราบลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้โชคดีเฮงรวยนะครับสิบหกสิงหาคมหกแปดนี้นะครับลาไปก่อนนะปู่เนาะสวัสดีครับปู่
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ